はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิป Tip and Trick ใน part นี้นะครับ ผมก็จะมาสรุปรวมสิ่งที่เราควรจะทำในแต่ละวันแล้วก็ในแต่ละสัปดาห์กันนะครับ ก็มีคนขอมาแล้วเนอะว่าเป็นผู้เล่นที่อาจจะแบบไม่ได้มีเวลาเล่นเยอะ แล้วก็บางทีเล่นไปเล่นมาเนี่ยก็อาจจะเผลอพลาดสิ่งที่เราควรจะทำไปก็ได้ ในคลิปนี้ก็เลยจะมาทบทวนสิ่งที่เราควรจะทำในแต่ละวันแล้วก็ในแต่ละสัปดาห์กันนะครับอ่ะก็จะขอเริ่มจากสิ่งที่ควรทำในแต่ละวันกันก่อน ก็มาเริ่มจากอย่างแรกนะครับ นั่นก็คือการทำตัว Daily Task หรือก็คืองานรายวันนั่นเองนะครับ ซึ่งงานรายวันเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขหลักๆทั้งหมด 4 อย่างก็คือจะเป็นการกินข้าวให้อาหารม้า เก็บของแล้วก็กำจัด monster ตามที่ได้มีการระบุเอาไว้ในแต่ละภารกิจนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าทำครบทั้งหมดเนี่ยก็จะผ่านงานสุดท้ายที่จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวเงิน meseta ที่จะได้เยอะถึงหลักแสนกันเลยนะครับ คือเราสามารถหาเงินวันละแสนเนี่ยได้จากการทำ Daily Task ตรงส่วนนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว task เหมือนกันนะครับ แต่นี่จะเป็น task ของ NPC ที่มีชื่อว่า Leahmay ซึ่ง NPC Leahmay นะครับจะมีงานในแต่ละวันที่จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับ EXP มา ซึ่งสำหรับงานของ NPC คนนี้นะครับไม่จำเป็นต้องทำให้ครบทั้งหมดนะ เนื่องจากว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ EXP เป็นหลัก ซึ่งบางคนก็อาจจะแบบเรียกว่าตันกันอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องทำให้ครบทุกตัวในแต่ละวันก็ได้ แต่ให้ทำแบบวันละนิดวันละหน่อยเนี่ยเพื่อที่จะไปผ่านเรื่องเกี่ยวกับตัว Weekly Task อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บไอเทม Gathering ที่สามารถขายเป็นเงินกันได้ในแต่ละวันนะครับ ซึ่งสำหรับใน patch ตอนนี้เนี่ยจะด้วยกันทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะ อย่างแรกก็คือจะเป็นตัว Alpha Lector ซึ่ง Alpha Lector นะครับจะอยู่ที่ตรงกลางของ Area เท่านั้น แล้วก็จะมีการกระจายไปทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะครับ บวกกับว่าใน patch ตอนนี้เนี่ยมันจะมีทั้งสาวะเพิ่มเติม แล้วก็จะมีจุดที่ทำให้เราสามารถกระโดดไปจุดต่างเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ก็สามารถไปตามเก็บกันได้นะครับ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยจะมี Alpha Lector ทั้งหมด 14 อันที่สามารถเก็บตรงนี้กันได้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นตัว Stellar Sheet หรือตัว Stellar Fragment ซึ่งตัว Stellar Fragment นะครับจะอยู่ที่ทางทิศตะวันตกของฝั่งรีเทมเขตทะเลทราย แล้วก็อยู่ที่ทางด้านบนนั่นเองนะครับ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 10 อันด้วยกันนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นตัวซูโนกุสุหรือ Snow ซึ่งมันจะเป็นตัวเหมือนกับเป็นแร่สีเหลืองๆนะครับที่เราสามารถเก็บได้ที่บริเวณตรงกลางของคูวาริสุฝั่งของเขตหิมะ ซึ่งเราก็สามารถใช้ตัว floating board ในการวิ่งไล่ตามทางไปเรื่อยๆ ก็สามารถไล่เก็บได้ครบทั้งหมดกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยจะมีให้เก็บทั้งหมด 10 อันต่อวันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไอเทม Gathering ที่เราสามารถไปเก็บกันได้ในแต่ละวันนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นไอเทม Gathering ที่มันจะมีความหายาก แล้วก็จะปรากฏออกมาเฉพาะตามเวลาไม่ก็จะเป็นตามสภาพอากาศนะครับ ก็อย่างเช่น ฝั่งของเขตหิมะกับเขตภูเขาไฟเนี่ยมันจะมีผลไม้อยู่อันนึงที่จะปรากฏออกมาเฉพาะตอนเวลากลางวันเท่านั้น หรือมันก็จะเป็นของทะเลที่มาเฉพาะตอนเวลากลางคืนบ้าง ตัวแร่พิเศษที่มาเฉพาะตอนที่พายุเข้าอะไรแบบนี้ ก็แนะนำว่าให้ไปตามเก็บให้ครบในแต่ละวันนะครับ เนื่องจากมันเป็นของที่ในแต่ละวันเนี่ยมันจะเก็บได้แค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเองนะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตัวกล่อง Invisible Box หรือก็คือกล่องล่องหนนั่นเองนะครับ ซึ่งใน patch ตอนนี้เนี่ยกล่องล่องหนจะอยู่แค่ที่เดียวก็คือจะเป็นตรงบริเวณไดเซนแพนก็คือจะเป็นโซนใต้ดินของฝั่งสุเทียเขตภูเขาไฟลาวานั่นเองนะครับ ซึ่งตัวกล่องล่องหนเนี่ยก็จะมีของ rare ๆอย่างเช่นตัว Alpha Lector Arm Refiner ขั้นแรก NXQ แล้วก็ยังมีตัวแร่ Infernium กันด้วยนะครับ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีกล่องกระจายอยู่ตาม map โซนนี้ทั้งหมด 8 กล่องด้วยกันก็แนะนำว่าให้ไปตามเก็บคนละ8กล่องในแต่ละวันกันด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวสว่าน Mining นะครับ ซึ่งจะเป็นสว่านที่จะมีการขุดเจาะตัวแร่ ซึ่งถ้าเราทำลายมันปุ๊บ ก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับแร่ต่างๆมา แล้วก็จะมีของแร่เนี่ยที่เป็นตัวโฟลันชังขั้นที่ 2 นั่นเองนะครับ ซึ่งใน patch ตอนนี้เนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 จุดเท่านั้น แล้วก็จะอยู่ที่ฝั่งของ LO อย่างเดียวด้วยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถไปทำลายแต่ละอันในแต่ละวันกันได้ แล้วก็ตัวสว่าน Mining นะครับ มันจะมีเลเวลอยู่ที่ 70 เลยนะ หมายความว่าสำหรับคนที่เลเวลยังไม่ถึง 70 เนี่ย ก็คือสามารถข้ามไปได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเลเวลถ้าต่ำเกินไปเนี่ยจะตีเจ้าตัวสว่านนี้ไม่เข้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสุ่มกาชาฟรีในแต่ละวันนะครับ ซึ่งก็คือจะเป็นตัวตู้กาชา SG Scan นะ ซึ่งตัวตู้กาชา SG Scan นะครับ เราสามารถสุ่มได้ฟรีๆวันละ 1 ครั้ง ซึ่งถ้าหากว่าเลยวันไปแล้วปุ๊บ ก็จะเสียโควต้าของวันนั้นไปเลยนะครับ คือจะไม่มีการ stack โควต้าในการสุ่มกาชาฟรีนะ คือจะสุ่มได้แค่ฟรี 1 ครั้งต่อวันนั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาที่มีการอัปเดตตัวตู้กาชา SG มาใหม่นะครับ ถ้าหากว่าเข้าวันใหม่ไปก่อนแล้วเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ทำการกดสุ่มอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีการอัปเดตด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่มีการอัปเดตเนี่ย มันจะถือว่าแบบเป็นตู้ใหม่ไปเลย แล้วเราก็จะได้รับสิทธิ์ในการสุ่มฟรีเนี่ยอีกครั้งหนึ่งตอนที่หลังการอัปเดตกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่แนะนำให้ทำในแต่ละวันนะครับ ก็คือจะเป็นการเก็บตัวแต้ม Genesis Point จากตัวต้นไม้ GP3 นะครับ ซึ่งตัวต้นไม้ GP3 เนี่ยก็คือจะเป็นต้นไม้ที่เราสามารถวางประดับเอาไว้ได้ในตัวห้อง Create Space ซึ่งเราก็สามารถไปทำการกดรับได้จากห้องของเรา แล้วก็ห้องของผู้เล่นคนอื่นกันด้วยนะครับ คือในแต่ละวันเนี่ยจะสามารถรับกี่ครั้งก็ได้เลยนะ แต่ว่าเรื่องของตัวแต้มนั้นจะมี limit อยู่ว่าเก็บได้แค่ 1,250 แต้มต่อวันเท่านั้นนะครับ ก็ทำการตระเวนไปตามแต่ละห้องเนี่ยเพื่อทำการเก็บตัวแต้มมาเรื่อยจนกว่าจะมีการครบตามจำนวนตรงนี้ ซึ่งตัวแต้ม Genesis Point นะครับจะสามารถเอาไปใช้ในการแลกเรื่องเกี่ยวกับพวกของเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเพิ่มเติม หรือไม่ก็สามารถแลกแบบเป็นของ combat ต่างๆกันได้ ก็แนะนำว่าให้เก็บให้ครบในแต่ละวันกันด้วยนะครับ โอเค และนั่นก็เป็นสิ่งต่างๆที่แนะนำว่าให้ทำให้ได้ในแต่ละวันนะครับทีนี้เรามาดูแบบเป็นรายสัปดาห์กันบ้างสำหรับอย่างแรกนะครับแน่นอนว่าก็ต้องเป็นตัว Weekly Task อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัว Weekly Task เนี่ยมันจะมีของรางวัลที่เป็นทั้งเรื่องเกี่ยวกับเงิน n m e s e t a มีเรื่องของตัวไอเทมต่างๆ แต้ม SG แต้ม Star แต้มดาวที่สามารถใช้ในการเพิ่ม tier ของตัว Mission Pass กันอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ทำให้ครบทั้งหมดก่อนที่จะมีการจบในแต่ละสัปดาห์กันด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว team task หรือ Alliance Task นะครับ มันจะเป็นงานทีมที่จะมีการ reset ในทุกสัปดาห์ ซึ่งสำหรับตัวงานทีมนะครับ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้มีทีมอยู่เนี่ย จะไม่สามารถรับงานตรงนี้กันได้นะ แต่ว่าถ้ามีทีมอยู่แล้วก็คือสามารถทำการรับกันได้ และเมื่อทำผ่านปุ๊บ ก็จะรับของรางวัลที่เป็นตัว team badge เป็นไอเทมที่เราสามารถใช้ในการแลกของต่อไปได้ แล้วก็สิ่งที่เป็นไฮไลท์เนี่ย ก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว team record เป็นการจัดอันดับในแต่ละสัปดาห์กันอยู่นะครับ ซึ่งมันจะมีของรางวัลขั้นต่ำเนี่ยจะเป็นตัว Beta Reactor ซึ่งตัว Beta Reactor นะครับจะเป็นไอเทมที่สามารถขายเป็นเงินได้ชิ้นละ 100,000 n m e s e t a กันเลยนะ ก็แนะนำว่าให้ทำได้กับตัวงานทีมนะครับให้ครบทั้งหมด 3 งานต่อสัปดาห์นะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับของรางวัลตรงนี้นะครับถ้าหากว่าใครที่ยังทำไม่ครบ 3 ตัวเนี่ยจะไม่สามารถรับรางวัลตรงนี้กันได้ ก็แนะนำว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็ให้ทำตัวงานทีมนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยให้ผ่านสัก 3 ตัวก็ถือว่าจะได้รับตัวของรางวัลที่เป็น Beta Reactor กันแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว ARK Record นะครับ ซึ่ง ARK Record ในปัจจุบันตอนนี้ มันจะมีสุ่มไปเรื่อยๆ ในแต่ละสัปดาห์กันนะครับ ก็คือมันจะอยู่ในส่วนของตัว Random Challenge Record นะ ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขอย่างเช่น ให้ไปลงตัว quest Cocoon บ้าง ให้ไปวิ่งแข่งตามแบบตามนี้ หรือไม่ก็ให้ลงตัว quest พีระมิดประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถไปทำติดอันดับได้ ก็จะได้รับของรางวัลไปตามระดับนั้นนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีเป็นสามลำดับก็คือจะเป็นแบบทองแดงที่เป็นรางวัลห่วยสุดเนี่ย ก็จะได้รับตัวเหรียญมา 20 เหรียญต่อสัปดาห์กันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าติดเป็น silver ก็ได้มา 30 เหรียญ ระดับโกสีทองเนี่ยก็ได้มา 40 เหรียญประมาณนี้นะครับ อย่างน้อยๆขั้นต่ำเนี่ยก็คือจะได้มา 20 เหรียญต่อสัปดาห์ถ้าหากว่าได้เข้าร่วมเล่นตรงส่วนของตัว Random Challenge Record นะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่เข้าร่วมเลยเนี่ยก็คือจะไม่ได้เลยนะ ก็แนะนำว่าให้เข้าร่วมเนี่ยอย่างน้อยๆสักหนึ่งครั้งก็พอแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่แนะนำให้ทำในแต่ละสัปดาห์นะครับก็คือจะเป็นการแลกตัวไอเทมที่มีการจำกัดจำนวนครั้งในแต่ละสัปดาห์นะครับก็คือจะมีอย่างเช่น การนำตัวเหรียญ ARK Record Base กับตัว Team Base เนี่ยมาทำการแลกเป็นตัวแต้ม SG แล้วก็ไอเทมอื่นๆ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการนำดาบทองมาแลกเป็นตัว Augment เพิ่มเติม หรือไม่ก็จะเป็นการนำตัว e n g i d e r มาแลกเป็นตัวดาบทองกับกรอดทองขั้นที่ 2 ที่สามารถเอาไปใช้ในการตีบวกของเรากันต่อไปได้ประมาณนี้นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่มีการจำกัดจำนวนครั้งในการแลกในแต่ละสัปดาห์นั่นเองนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้ม SG ที่แนะนำว่าให้แลกให้ครบทุกสัปดาห์กันเลยนะครับ ก็คือเป็นการนำตัวเหรียญ ARK กับเหรียญทีมเนี่ยมาทำการแลกเป็นตัวแต้ม SG ที่สามารถได้เต็มที่เนี่ยก็คือจะเป็น 60 SG ต่อสัปดาห์นะครับ โอเค และนี่ก็เป็นสิ่งที่ควรทำในแต่ละวัน แล้วก็แต่ละสัปดาห์ที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยขอพูดถึงแบบว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหลักๆเท่านั้นนะ จะยังไม่นับเรื่องเกี่ยวกับการฟาร์ม การไปเก็บแร่เก็บของป่าโซนอื่น หรือไม่ก็จะเป็นการกลับไปเล่นในฝั่งของ pso2 อันนี้ก็ขอไม่พูดถึงกันแล้วกันนะครับ ขอพูดถึงสิ่งที่สำคัญในฝั่งของ New Genesis เท่านั้นนะนี่ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับคลิป Tips and Tricks ใน part นี้ แล้วก็ถ้าหากว่ามีที่เหลืออะไรดีๆมาอีกเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน